หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ถล่มค่ายเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ สิบสาม สถานการณ์ตอนนั้นเวียดกงรู้ดีว่าตนกำลังเสียเปรียบทางด้านกำลังคน อาวุธ ภูมิประเทศและภาระกับคนเจ็บคนตาย จึงเกิดข้อแตกต่างระหว่างนักรบทั้งสองฝ่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ม้งกำลังฮึกเหิม อยากจะบุกลุยชาร์จเข้าหาศัตรู แต่เวียดกงกลับต้องสงบนิ่งอดใจรอด้วยความใจเย็น ในโอกาสที่ต้องตกเป็นเบี้ยล่างแบบนี้ เวียดกงรู้ดีว่าการเข้าหาศัตรูนั้นเป็นการเดินทางเข้าหาความตายอย่างแน่ชัดที่สุด หากจะแก้แค้นศัตรูแล้ว หนทางปฏิบัติที่เหมาะที่สุดก็คือ รอให้ศัตรูออกจากที่กำบัง เข้ามาสู่ทางปืนของตนนั่นแหละจึงจะสวย เกือบครึ่งชั่วโมง ที่ม้งส่วนกลางของขบวนซุ่มโจมตีระดมยิงออกไปโดยมี เอ็ม ยี่สิบหก จากปีกทั้งสองข้างเสริมแทรกในบางโอกาส ตลอดเวลาไม่มีการตอบโต้จากฝ่ายเวียดกงเลย พันตรีหว่างเซงยีเริ่มหัวเสีย เมื่อเห็นว่าผลการโจมตีไม่คืบหน้าเท่าที่ควร เวียดกงกบดานนิ่งไม่เคลื่อนไหวให้เห็นอีก กับระเบิด เอ็ม สตอร์ ยังเหลืออีกหลายลูกเท่าๆกับเคลโมที่ยังรอศัตรู เลือดแห่งนักรบภูเขาเริ่มฉีดแรง ความใจเย็นเริ่มจะหมด ม้งหลายคนเริ่มประมาท มีการยิงอย่างย่ามใจ เพราะเชื่อว่าศัตรูไม่สามารถตอบโต้ออกมาได้ บางคนเปลี่ยนย้ายที่กำบังใหม่ บางคนเข้าไปจับคู่กับเพื่อนเพื่อปรึกษาแผนการโดยพลการ ม้งกำลังหลงภารกิจ ในคำสั่งและแผนการให้ปฏิบัติการซุ่มโจมตี แต่ม้งกำลังทำการรบแบบรุกโจมตี หมายจะบุกเข้าทำลายกำลังส่วนใหญ่ของข้าศึก ม้งลืมไปว่าถ้าหากพวกตนออกจากที่กำบังณจุดซุ่มแล้ว การได้เปรียบในเรื่องที่กำบังจะหมดไป ความเสียเปรียบได้เปรียบจะเท่ากับพวกถูกซุ่มทันที จ่าดาวเหนือกับพรรคพวกที่ประจำหลุมปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ทั้งสี่หลุมรอบค่ายเวียดกง ต่างนิ่งรอฟังเสียงปืนเสียงระเบิดจากการปะทะทั้งสองฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อ แต่ทุกคนก็ได้แต่เงียบฟัง เพราะเรื่องทั้งปวงเป็นหน้าที่ของจ่าดาวเหนือหัวหน้าชุด คนอื่นๆมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้น ไอ้เล็กเพียงคนเดียวที่ได้รับคำสั่งให้ประจำที่ปากช่องทางเข้าออกค่ายของมัน ในความคิดจ่าดาวเหนือนั้นเชื่อว่าไอ้แก้วในค่ายต้องได้ยินเสียงปืน และเชื่อว่ามันต้องจัดกำลังบางส่วนออกมาเพิ่มเติม แล้วแผนการที่พันตรีวางเซงยีจะลุกเข้าตีจนพวกแก้วมันถอนตัวกลับเข้าค่ายคงยากเสียแล้ว ในเหตุการณ์การรบจริงๆนั้นคนที่ไม่เคยสัมผัสย่อมไม่รู้หรอกว่าภาพที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรภาพที่ปรากฏในจอภาพยนตร์ดูออกจะสวยงามบทบาทตัวแสดงทำให้คนดูเกิดอารมณ์อยากเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยจนบางครั้งเกิดความคิดอยากออกทำการรบเสียด้วยตัวเองชัยชนะของพระเอกที่มีกับผู้ร้ายทำให้เลือดของคนดูฉีดพล่านด้วยความสะใจและหากว่าตัวพระเอกต้องพบความพ่ายแพ้คนดูจะเสียใจและเครียดแค้นผู้ร้ายเป็นธรรมดา นั่นมันเป็นภาพยนตร์แต่ในเรื่องของความเป็นจริงการจะฆ่าศัตรูได้แต่ละคนนั้นต้องประกอบด้วยสิ่งต่างๆหลายต่อหลายสิ่ง ซึ่งมันไม่ได้ง่ายดายเหมือนที่คิดหรือเท่าที่ฟังเขาเล่ามา ครั้งนี้ก็เช่นกันพันตรีวังเซงยีเกิดความมันในอารมณ์ลักษณะของผู้นำที่มีอย่างเปี่ยมล้นในเรื่องของความกล้าหาญมองซ้ายมองขวาไปทั้งปีกทั้งสองด้านทั้งๆที่มองอะไรไม่เห็นแต่มันเป็นสัญชาตญาณเราก็สั่งการทันที พกปีกสองข้างยิงให้หนักที่เหลือบุกตามกูมา แกสั่งเป็นภาษามงเวียดกงมันได้ยินแต่ไม่รู้เรื่องถึงจะไม่รู้ในภาษาแต่ก็รู้ได้ในการกระทำของพวกรับคำสั่งเพราะ เอ็ม สิบหก เกือบแปดสิบกระบอกจากปีกทั้งสองข้างระดมยิงออกไปเกือบพร้อมกัน แสงไฟจากปากลำกล้องมองเห็นเป็นแถวเป็นแนวเรียงกันไปเป็นระยะระยะอย่างถูกต้องตามหลักการวางกำลังเวียดกงจึงเข้าใจแล้วว่าศัตรูของมันมีการวางกำลังอย่างไรจากไหนถึงไหนมีคนประมาณเท่าไหร่และมีอาวุธอะไรบ้างเท่านั้นยังไม่พอเสียงสั่งการของพันตรีวังเซงยียังทำให้เวียดกงได้รู้อีกว่าหัวหน้าของพวกศัตรูอยู่ณจุดใดของแนว แสงไฟจากปากลำกล้อง เอ็ม สิบหก จำนวนมากมายอย่างนั้นมันมากพอที่จะทำให้เกิดแสงสว่างช่วยในการมองเห็นภาพของสนามรบควันจากดินปืนตลบอบอวนทั่วไปหมดกลิ่นมันแรงจนต้องกั้นลมหายใจกระสุนหลายนัดกระทบเปลือกไม้กิ่งไม้ใบไม้หล่นพลูจนพื้นเกลื่อนมงทั้งสองปีกระดมยิงชุดแล้วชุดเล่าเท่าที่กองทัพอเมริกันจะสนับสนุนกระสุนแก่พวกมงได้ยิงกันเข้าไปชนิดไม่ต้องกลัวหมดเพราะแต่ละคนบรรทุกมาเกินอัตราเบสิกโหลดเสียอีกไม่สนใจเลยว่าการยิงในครั้งนั้นจะได้ผลหรือไม่ พันตรีวังเซงยีนำกำลังจากส่วนกลางขบวนเกือบยี่สิบคนรุกเข้าหาเวียดกงทันทีจากพื้นที่ที่สูงกว่าเคลื่อนลงต่ำมันทำได้ง่ายกว่าการเคลื่อนขึ้นที่สูงมงคานคลืบอย่างรวดเร็วเข้าหาที่กำบังข้างหน้าหมอบนิ่งชั่วครู่แล้วลุกต่อตราบเท่าที่พวกทางปีกจะยิงข่มเวียดกงไว้ให้ ในการระดมยิงอย่างบ้าคลั่งของแนวปีกทั้งสองข้างนั้นไม่มีใครวิเคราะห์ออกว่าเวียดกงต้องพบความสูญเสียอีกกี่คนเพราะไม่มีหลักฐานใดๆปรากฏแม้แต่เสียงคนร้องแต่ที่แน่นอนที่สุดเมื่อฝ่ายเวียดกงสามารถหมายแนวโจมตีพวกมงได้แล้วพวกที่ลำเลียงคนตายคนเจ็บออกไปก็รู้ได้ทันทีว่าพ้นแนวอันตรายออกมาแล้วคนบาดเจ็บได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยเท่าที่เวลาจะอำนวย เวียดกงเริ่มปรับกำลังใหม่กำลังส่วนใหญ่เริ่มถอนตัวไม่ใช่การหนีแต่เวียดกงกำลังใช้แผนดึงมงให้ลงไปสู้รบกันในที่ราบเท่าๆกันไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องภูมิประเทศ เวียดกงคานคืบทำตัวต่ำแบนราบติดพื้นดินแม้จะเป็นการเคลื่อนที่ท่ามกลางการระดมยิงของพวกมงก็ตามทีคลานให้ต่ำให้เร็วให้เงียบเวียดกงทำได้ดีเสมอยุทธวิธีการรบแบบกองโจรนั้นเวียดกงจะลุกและถอนตัวอย่างรวดเร็วชนิดที่เรียกว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถปรับแผนได้ทันเลยเวียดกงรู้แล้วว่าในพื้นที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยกับระเบิดดังนั้นมันจึงเสี่ยงที่จะเข้าไปอาศัยหลบหลังต้นไม้หรือที่กำบังทุกที่การอยู่บนพื้นราบหากรอดจากวิถีกระสุนได้ก็หมายความว่ารอดจึงนับได้ว่าเวียดกงเลือกแนวทางปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว พันตรีหวังเซงยีกับพวกลุกชาร์จลงมาเรื่อยจนเกือบจะถึงแนวพวกปีกในขณะที่การยิงของทางปีกเริ่มลดปริมาณลงแต่ยังมีผลในการกดความเคลื่อนไหวของพวกเวียดกงยังไม่มีการยิงจากชุดที่ชาร์จลงมาแม้หลายคนเริ่มระวังเพราะรู้ว่าใกล้แนวพวกเวียดกงแล้วประสาทหูประสาทตาเปิดกว้างเต็มที่ที่จะค้นหาที่ตั้งของศัตรูให้ได้การรุกยังทำต่อไปเรื่อยแม้ว่าบางคนเริ่มสงสัยว่าทำไมจึงยังไม่พบศัตรู เวียดกงนั้นตั้งแต่เริ่มหมายแนววางกำลังพวกมงได้ก็เริ่มถอนตัวทันทีเวียดกงมันไม่รู้หรอกว่าพวกกลางขบวนของมงลุกชาร์จลงมาเพราะมันถอนตัวออกไปก่อน แผนล่อมงลงสู่พื้นราบของบริเวณเริ่มสำเร็จผลมงยังไม่รู้ตัวในแผนนี้จนกระทั่ง พลุสะดุดลูกสุดท้ายทำงานณจุดปลายสุดของแนววางกับดักไม่รู้ไอ้เวียดกงเซ่อซ่าคนไหนไปโดนลวดสะดุดมันเข้าชั่วพริบตาเดียวความสว่างส่องออกมาให้เห็นจนทั่วพื้นที่มงต้องงงเป็นไก่ตาแตกพลุสะดุดลูกไกลสุดมันระเบิดได้อย่างไรการระดมยิงของมงหยุดลงทันทีเพราะมองเห็นแล้วว่าในบริเวณนั้นไม่มีศัตรูของตนหลงเหลืออยู่เลยพวกมันถอนตัวออกไปหมดแล้วนั่นเอง พันตรีหวังเซงยีงุนงงต่อภาพที่ปรากฏเพียงชั่วครู่ก็เข้าใจทันทีว่าควรทำอย่างไรต่อไปปากไวเท่าความคิด พวกปีกกลางออกไปแล้วบุกเข้าไปอีกพวกกลางตามกูมาไปบุกไปฆ่ามันให้ได้ ท่ามกลางแสงสว่างของพลุดอกนั้นบรรดามงผู้กระหายเลือดต่างลุกชาร์จไปข้างหน้าทันทีพันตรีหวังเซงยีสั่งการแล้วออกนำหน้ายังไม่เกรงกลัวใดๆมงลืมไปว่าบัดนี้พวกตนต้องอยู่ในแสงสว่างแต่เวียดกงอยู่ในที่มืดดังนั้นพวกเวียดกงจึงมองเห็นความเคลื่อนไหวของพวกมงได้ทั้งหมด เวียดกงนั้นฉลาดพอที่จะใจเย็นคอยให้มงเคลื่อนตัวต่อมาอีกแม้จะมองเห็นเป้าหมายก็ไม่ทำการยิงตอบโต้คงปล่อยให้มงลุกชาร์จเข้าหาอย่างใจเย็นเพราะนั่นเป็นแผนของพวกเวียดกงอยู่แล้ว กระทั่งแสงสว่างจากพลุส่องแสงดับลงเวียดกงถอนตัวต่อไปอีกในขณะที่คนตายกับคนเจ็บล่วงหน้าไปไกลแล้วการถอนตัวของเวียดกงเป็นไปอย่างมีระเบียบการถอนตัวแบบพร้อมกันหมดทำได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าข้าศึกของตนอยู่บริเวณไหนมันเป็นการเคลื่อนที่แบบจัดกำลังไปในตัวหากหยุดการถอยเมื่อไหร่ก็สามารถทำการตีโต้ตอบได้ทันที เวียดกงยังคงถอนตัวเรื่อยๆมงก็ตามจนตลอดเหมือนกันทั้งสองฝ่ายพยายามเพิ่มความเร็วให้มากขึ้นฝ่ายตามต้องการตามให้ทันฝ่ายถอยก็ต้องการให้ถึงจุดที่ต้องการให้เร็วจนบางครั้งการเคลื่อนที่ของทั้งสองฝ่ายกลายเป็นวิ่งไปก็มี เวียดกงพอใจเป็นอันมากที่มงออกติดตามยังไม่ลดละและนั่นคือแผนของมันกำลังคืบหน้านั่นเอง อากาจากทางด้านเวียดกงยิงย้อนมามงหลายคนต้องพุ่งตัวเข้าหาที่กำบังมันไม่ใช่การยิงเพื่อขัดขวางการติดตามมันน่าจะเป็นการยิงเพื่อเรียกให้ติดตามเสียมากกว่ามงจึงรู้แล้วว่าตอนนี้ศัตรูของพวกตนยังอยู่อีกไกลการติดตามจึงทำต่อไปอีก อากายิงออกมาจากทิศทางเดิมอีกมงหลายคนไม่ยอมเข้าที่กำบังออกชาร์จตามทันทีชนิดไม่ยอมให้เสียเวลาและเสียศักดิ์ศรีแห่งนักรบมงวังเป่า ระวังกับระเบิดนะเว้ย เสียงมงบางคนตะโกนเตือนเพื่อนฝูงแต่ไม่ได้ผลแม้จะได้ยินและเข้าใจความกลัวในเรื่องกับระเบิดไม่มีสิ่งที่มงกลัวในตอนนี้คือกลัวตามไม่ทันทุกคนจึงชาร์จอย่างรวดเร็วชนิดใส่ตีนหมากวดกันเลย เวียดกงยิงล่อออกมาอีกมงก็ตามอีกจนลืมสังเกตไปว่าตำแหน่งของประกายไฟปากลำกล้องปืนนั้นเริ่มอยู่สูงกว่าพื้นราบของพวกตนมงไม่คาดคิดหรอกว่าสถานการณ์จะเริ่มผันแปรจากการที่มงเป็นฝ่ายซุ่มมาถึงตอนนี้มงกำลังจะถูกซุ่มกลับบ้าง เวลาตอนนั้นเพิ่งจะเลยตีหนึ่งเล็กน้อยในค่ำคืนที่มืดแบบนี้ในเมื่อมงยังซุ่มโจมตีต่อเวียดกงได้แล้วทำไมเวียดกงจะซุ่มโจมตีมงบ้างไม่ได้จ่าดาวเหนือสังเกตทิศทางของเสียงปืนแม้จะเดาไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรก็พอจะรู้ว่าพวกเวียดกงเริ่มถอนตัวกลับเข้าค่ายแต่ความวิตกกังวลมักจะมีเสมอเกรงไปว่าพันตรีวังเซงยีจะพลาดจึงต้องวิทยุถาม ภูมาสองจากดาวเหนือจากภูมาสองเปลี่ยนเป็นไงบ้างตอนนี้ ตอนนี้พวกไอ้กามันกำลังจะถอยกลับเข้าค่ายพวกผมกำลังตามมันมาติดๆเลยดาวเหนือ แล้วเสียงปืนชุดหลังๆนี้เสียงอะไรเสียงพวกไอ้กาวมันยิงสกัดพวกผมไว้แต่ผมไม่เป็นไร จ่าดาวเหนือใจหายวูบเพราะมองเห็นเรื่องร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นกับภูมาสอง ชิบหายแล้วภูมาสองมีอะไรดาวเหนือคำถามของพันตรีวังเซงยีแสดงว่าเจ้าตัวไม่เข้าใจแผนการของพวกเวียดกงเอาเสียเลยก็พวกไอ้กาวมันจะหลอกให้ตามไปสิมันกำลังจะซุ่มย้อนกลับตลบหลังเรามาระวังในการติดตามให้มากนะภูมาสองระหว่างทางเจอศพเจอคนของมันบ้างหรือเปล่าไม่เจอเลยดาวเหนือนั่นแหละภูมาสองพวกมันทำงานกันอย่างมีเวลาแนวซุ่มโจมตีของเราไม่ได้ผลเพราะควบคุมพื้นที่ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรค่อยๆตามมันไประวังหน่อยก็แล้วกันโอเคขอบคุณดาวเหนือ พันตรีวังเซงยีเก็บวิทยุแล้วมองซ้ายขวาเหมือนจะค้นหาเหตุผลจากคำเตือนของจ่าดาวเหนือแต่ก็มองไม่เห็นอะไรเพราะความมืดและก่อนที่จะได้ลั่นวาจาสั่งเตือนลูกน้อง อ๋ออ๋อ อากาจากทางด้านของเวียดกงดังมาชนิดถี่ยิบจากจุดต่างๆหลายต่อหลายจุดกว้างเท่าด้านหน้าของแนวมงวังเป่าจำนวนกี่กระบอกนับไม่ได้แถมพกด้วยลูกยาว อาร์ พี จี บี สี่สิบ อีกสองนัดมงชะล่าใจในการติดตามการจัดรูปขบวนไปพร้อมๆกันแต่ละคนมาเหมือนเส้นทางบังคับจึงกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายเสียงฝีเท้าที่ดังในความเงียบกลายเป็นเครื่องชี้บอกตำแหน่งดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่คราวนี้มงสี่คนต้องมาจบชีวิตกลายเป็นเหยื่อสังหารพวกเวียดกงไปแต่ก่อนที่มงจะเข้าที่กำบังได้ทันนั่นเอง ลูกยาวผสมอากาตามมาอีกชุดแต่ละนัดไม่ได้ตกห่างจากเป้าหมายเลยกระสุนอากาอาจจะลอดจากเป้าหมายไปได้แต่ อาร์ พี จี บี สี่สิบ ที่มีอำนาจการทำลายระยะฉกรรจ์รัศมี สามสิบ ฟุตทำให้มงวังเป่าต้องพบความตายอีกหนึ่งคนแถมบาดเจ็บอีกสามคนเสียงร้องของคนที่บาดเจ็บทำให้เพื่อนอยู่ไกลๆต้องเข้าไปช่วยเหลือจนได้ อาก้ายิงสวนออกมาเหมือนจะกดกระบาลพวกมงไว้บ้างไม่ให้เคลื่อนไหวเวียดกงกำลังได้โอกาสล้างแค้นภูมิประเทศที่ได้เปรียบกว่าทำให้เวียดกงจับความเคลื่อนไหวฝ่ายมงได้เกือบทั้งหมด เอ็ม สิบหก จากมงเกือบทุกกระบอกที่สามารถยิงได้สวนออกไปทันทีทันใดเหมือนกันทุกจุดที่มีแสงไฟออกมาถูกระดมยิงเท่ากันหมดโดยเฉพาะจุดที่ยิงไอ้ลูกยาวออกมากายไฟท้ายลำกล้องลูกใหญ่กว่าอากาดูจะเป็นเป้าหมายที่น่าทำการยิงอย่างที่สุดแต่โอกาสทองไม่ได้เป็นของฝ่ายมงอีกต่อไปแล้ว เอ็ม สิบหก ทุกกระบอกไม่สามารถทำอันตรายเวียดกงได้เลยแม้แต่คนเดียวเพราะฝ่ายตั้งรับย่อมมีสิทธิ์เลือกภูมิประเทศที่เหนือกว่าก่อนเสมอ การระดมยิงเกือบจะทุกคนของมงทำให้ฝ่ายเวียดกงจับขนาดความยาวของแนวโจมตีได้คนเกือบหนึ่งร้อยคนวางเป็นแนวยาวได้น้อยกว่าฝ่ายเวียดกงที่มีคนน้อยกว่าตั้งครึ่งเสียอีกดังนั้นส่วนปีกของพวกเวียดกงจึงเริ่มบีบเข้ามาในความมุ่งหมายก็คือเตรียมปิดล้อมกำลังของมงนั่นเองแต่เวียดกงฉลาดพอที่จะไม่ใช้กำลังยิงจากด้านปีกทั้งสองเพราะยังไม่ต้องการเปิดเผยที่ตั้งนั่นเอง พวกเราบุกเข้าไปพวกมันเหลือไม่กี่คนไม่ต้องกลัวมันฆ่ามันฆ่ามัน